สาม คาเฟ่สวยๆกับการนั่งรถไฟระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ภายใน หนึ่ง วัน ขอย้อนกลับไปเมื่อเช้านี้ก่อน นั่ง เอ็ม อาร์ ที เราไปเริ่มต้นกันที่สถานีรถไฟบางซื่อ เช็คตารางรถไฟ เราไปซื้อตั๋วกัน วันนี้เราจะไปหาร้านคาเฟ่สวยๆ หากาแฟกินกันดีกว่า ไปสถานีท่าเรือค่ารถไฟก็ สามสิบ บาท วันนี้มีนาต้อมทำขบวน รถเร็วกรุงเทพเด่นชัย รถเร็วตั๋วจะระบุที่นั่ง ช่วงที่เรานั่งการรถไฟเขาใจดี ลดค่าธรรมเนียมคิดราคาพิเศษ ก็ไม่นานเท่าไหร่ ประมาณ สอง ชั่วโมงกับระยะทางประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ที่ไหนมีสถานีรถไฟที่นั่นก็มีชุมชน ในอดีตจะมีทั้งการขนส่งทางน้ำและรถไฟ ที่เนี่ยมีแม่น้ำป่าสักใกล้ๆกับสถานีรถไฟ ก็เลยเป็นชุมชนใหญ่ ฝั่งหนึ่งของทางรถไฟเรียกว่าตลาดหม่อมเจ้า อีกฝั่งเรียกว่าตลาดท่าเรือ เราเดินไปตลาดหม่อมเจ้าก่อนก็แล้วกัน ตรงเนี้ยเคยมีรถไฟเส้นทางท่าเรือพระบาท หรือเรียกกันว่ารถไฟเล็ก และร้านกาแฟแรกของทริปเนี้ยร้านดูมันดี ร้านเนี้ยแต่งร้านดูกลมกลืนกับอาคารไม้ในชุมชน บาริสต้าเจ้าของร้านสะสมรูปในหลวง รูปเก่าๆสวยๆเยอะเลย เฟอร์นิเจอร์เก่าก็เข้ากับร้าน ดูลงตัวไปหมด และนี่มื้อแรกของเราโกโก้ร้อนกับครัวซอง นั่งจิบเครื่องดื่มร้อนๆบรรยากาศดีๆ ร้านสวยๆ เพลินเลย สายคาเฟ่ที่ชอบของเก่าๆ ถ่ายรูปออกมาสวยๆ น่าจะชอบร้านนี้กัน คุยกับบาริสต้าเจ้าของร้าน เขามีโปรเจกต์จะทำให้ตลาดหม่อมเจ้ากลับมาคึกคัก โดยที่คนในชุมชนมีส่วนร่วมด้วย แล้วเราก็เดินข้ามทางรถไฟไปอีกฝั่งของตลาด ฝั่งเนี้ยจะคึกคักกว่า มีอาคารไม้สวยๆ ห้องแถวไม้ ร้านค้าก็ยังเปิดขายกันอยู่ ไปร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าแก่ของที่นี่กัน ตั้งซาฮะ
เป็นร้านเก่าแก่ครับเป็นร้อยร้อยปีมาแล้วเนี่ย ฉันเจ็ดสิบห้าฉันก็เห็นเนี่ย
โอ้สุดยอด
แล้วก็หลาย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 รุ่นแล้วหลายรุ่นแล้วสามรุ่นสี่รุ่นแล้ว
ได้ฟังยิ่งเพิ่มความน่ากินของก๋วยเตี๋ยว และก็อีกหนึ่งร้านเก่าแก่ ขนมบ้าบิ่นแม่เสียน ร้านเนี้ยยังใช้วิธีทำแบบเดิมๆ ใช้เตาถ่านทำ แป้งก็โม่ด้วยโม่หิน ซื้อเป็นของฝากกลับบ้านซะหน่อย ร้านกาแฟร้านที่สองของทริป metta cafe เข้ามาถึงก็เจอกีตาร์วางอยู่ บาริสต้าเจ้าของเป็นนักดนตรีแน่นอน เดินมาอีกนิดก็เจอแอมป์กีตาร์หลายตู้เลย เราก็เลยสั่งเอสเปรสโซ่คั่วกลาง เหมาะกับสไตล์ร้านดี เข้มสะใจ ซื้อตั๋วแล้วไปกันต่อ จากที่เนี่ยท่าเรือเดี๋ยวไปช่องแคต่อ แปดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมงนิดๆ
ขบวนที่เรานั่งเป็นรถธรรมดากรุงเทพพิษณุโลก ขบวนเนี้ยจะจอดแทบจะทุกสถานี เราจะได้เห็นคนที่ใช้รถไฟในชีวิตประจำวันจริงๆ มีขึ้นลงแทบจะทุกสถานี ผู้โดยสารก็ประมาณหนึ่ง และรถก็ใช้เวลาเดินทางนานนิดหนึ่ง
ตอนนี้ก็อยู่ที่ช่องแค ไปหากาแฟกินอีกร้าน
ขอแวะกินข้าวก่อน ไม่ใกล้ไม่ไกล ร้านอาหารตามสั่งหน้าสถานี ที่เราเดินทางมาที่เนี่ย ใช่ เรามาร้านกาแฟที่สามของทริปนี้ ฟุ้งคาเฟ่ ร้านกาแฟที่อยู่ตลาดช่องแค ร้านออกแบบให้เข้ากับตลาด ออกมาสวย กลมกลืนกับตลาดที่อยู่มานาน จริงๆมันเข้ากับอาคารไม้ ห้องแถวไม้ที่อยู่รอบๆด้วย เฟอร์นิเจอร์ไม้กับแสงสวยๆ ใหม่กับเก่าเข้ากันได้ และแก้วที่สามของวันนี้ คาปูชิโน่ร้อน วันนี้ได้กินกาแฟได้เที่ยวคาเฟ่เต็มอิ่มและ เดินเล่นชมชุมชนตลาดช่องแคซะหน่อย ที่เนี่ยสวยมันหลุดเข้าไปอยู่ในฉากหนังสักเรื่อง คนก็ไม่เยอะ เดินเที่ยวถ่ายรูปเล่นจนสบายใจ ก็ได้เวลากลับละ
จริงๆอยากจะกลับอีกขบวนหนึ่งแต่วันนี้มันเสียเวลาค่อนข้างเยอะก็เลยต้องกลับ ขบวนนี้ เสียดายมาอยู่ที่ช่องแคได้แป๊บเดียวเอง แต่ถ้าเราไม่กลับกลุ่มนี้เราต้องรออีกสองชั่วโมง
จบคลิปกันตรงนี้แหละ